เอาละครับวันนี้รายการจับเงินชนทองนะครับต้อนรับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญวิจัยสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับดรอมรเทพจาวลานะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะฮะเรื่องภาษีนะครับความเป็นธรรมโดยเฉพาะภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
คนสนใจกันเยอะมากเรื่องภาษีเนี่ยฮะ
ฮะ เพราะว่าถึงสิ้นปีเนี่ยโอ้คุณผู้ชมพอยังนั่งกรอกอยู่สามวันนะ
ครับ
ฮะใช่ฮะ
คือด้วยความที่เป็นคนมีรายได้เยอะไงอาจารย์
พยายามหาทางทำยังไงให้เสียน้อยที่สุดอะ
ก็กรอกกรอก เออแต่ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหม
โดยไม่ถูกจับ โดยไม่ถูกจับในภายหลัง
โอเคนะฮะก็คือหาวิธีคืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตอนนี้สิ่งที่อาจารย์จะสะท้อนก็คือว่าความเป็นธรรม
ครับ ครับ
เป็นธรรมในแง่ไหนฮะ ของภาครัฐหรือว่าความเป็นธรรมของผู้เสียภาษี
คือเราต้องมองดูกันก่อนนะครับก่อนอื่นก็คือข้อมูลตัวนี้เราเราได้มาจากกรมสรรพากรกระทรวงการคลังก็คือข้อมูลที่ว่าคนเสียภาษีทุกคนไปกรอกนะครับเวลาขอ
ครับ อืม
ครับ
ขึ้นภาษีหรือขอจ่ายภาษีเพิ่มเติมในลักษณะนี้ ตัวเราก็คือดูข้อมูลจากตรงนี้แล้วดูว่า เอ๊ะแล้วคนรวยคนจนหรือมันมีความเหลื่อมล้ำทางสังคมมันมีความเป็นธรรมไหมสำหรับการจ่ายภาษีนี่คือภาพรวมนะครับภาพรวมลองดูกันดูว่าเป็นอย่างไรเพราะเราลองดูกันว่าคนเสียภาษีจริงๆมีอยู่สักกี่คน
อืม ครับ อืม
ครับ
ลองดูว่าประชากรหกสิบสี่ล้านคน
ครับ
กำลังแรงงานสามสิบแปดล้านคน
อืม
อืม
ลองดูว่าถ้าไม่เอา ในภาคการเกษตรนอกภาคการเกษตรสักยี่สิบสองล้านคน
ครับ
คนจ่ายภาษีจริงๆมีอยู่กี่คน
เท่าไหร่ฮะอาจารย์
มีอยู่ไม่ถึงเก้าล้านคนฮะ
เก้าล้านคน
คือหนึ่งในสี่เท่านั้นเองของกำลังแรงงาน
ต้องรวมคุณทศพงศ์กับผมแน่นอนเลย
คือส่วนใหญ่เนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือน
ครับ
ส่วนใหญ่ใช่ครับคนที่อยู่ใน
เพราะว่าถูกหัก
ข้าราชการเนาะ
ระบบทางการ
อืม
อืม
นะครับระบบเศรษฐกิจทางการไม่ใช่พวก รับหมายถึงเล็กๆน้อยๆทั่วไป
ครับ
ครับ
และส่วนใหญ่เขาก็อยู่ในประกันสังคมอยู่แล้วในลักษณะตัวพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนจำนวนอยู่น้อยจริงๆที่มาเลี้ยงดูจ่ายภาษีเลี้ยงดูคนทั้งประเทศมาพูดกันอย่างนั้น
อืม ครับ
ครับแล้วลองดูว่าเอ๊ะแล้วเป็นยังไงในตัวพวกนี้เขาจ่ายภาษีแล้วคนรวยคนจนแตกต่างกันอย่างไร
ครับ
อืม
นะครับก่อนอื่นก็คือจะดูว่า คนพวกนี้เขาลดมีค่าลดหย่อนใช่ไหมครับที่ลองดูว่ามีความเป็นธรรมภาษีตัวพวกนี้มันเกิดการกระจายรายได้จริงหรือเปล่า
อืม
อืม
เพราะจะดูว่ามันมีความเป็นธรรมไหม
อืม
ครับ
มีค่าลดหย่อนต่างๆมากมายทีนี้เราก็ลองมาดูกันว่าค่าลดหย่อนตัวพวกนี้ไปช่วย คนรวยมากเกินไปหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนเหล่านั้น
ครับ
ทีนี้ลองมาดูกันไหมครับว่าค่าลดหย่อนมีอะไรบ้างผม
ฮะครับ
ฮะ
ก็พอจะทราบว่า คุณผู้ชมแล้วก็พิธีกรก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่ามีอะไรแต่ผมลองพูดคร่าวๆดูนะครับ
ครับ
ครับ
อันแรกก็ลองดูลักษณะของเหมือนกับการพึ่งพิงเหมือนกับทางด้านทั่วไปที่คนสามารถลดหย่อนได้อย่างเช่นคุณลดหย่อนตัวเอง สามหมื่น
อืม
คู่สมรส สามหมื่นบุตรบิดาตัวลักษณะตัวพวกนั้นนี่คือสิ่งจำเป็นที่คนทั่วไป
ครับ
ครับ
สามารถลดหย่อนได้ก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับถ้าอยากลดหย่อนภาษีมากก็อาจจะคุณผู้ชมอาจจะแต่งงานปีหน้าก็จะได้ค่าลดหย่อนเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับอ๋อครับ
ก็ไม่ได้แล้วฮะเพราะแต่งมายี่สิบปีแล้ว
อ๋อครับครับ
ถ้าแต่งอีกทีก็ต้องเพิ่มค่ารักษาพยาบาล
มีลูก อ๋อครับ
ศีรษะจะแตกนะอาจารย์นะ
ครับอันนี้ลองดูประเด็นถัดมานะครับที่ดูว่ามันเกิดความเป็นธรรมไหมก็คือลักษณะที่ว่าซื้อตัวกองทุน
ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ แอลที
อืม
เอฟ เบี้ยประกันชีวิต
ครับ
ลักษณะตัวพวกนี้นะครับว่าเอ๊ะแล้วมันไปช่วยคนที่มีฐานะสูงเกินไปหรือเปล่าคือต้องมองดูตัวนี้ครับว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นไหมก็ลองดูเป็นสิ่งจำเป็นนะครับพอเราปลดเกษียณเข้ามาแล้วใครจะเลี้ยงดู
อืม อืม
อืม
ใช่ไหมครับรัฐก็
ใช่ เป็นเงินออม
ห้าร้อยบาทก็ไม่ได้มากอ่ะ
ครับ
ส่วนอื่นก็มีอยู่น้อยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมครับก็อาจจะซื้อกองทุนไว้เมื่อปลดเกษียณก็ใช้เงินตัวนี้
ครับ อืม ครับ
อืม
ในทางกลับกันก็ต้องดูว่าตัวพวกนี้มันมากเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมีความจำเป็นนะครับที่สื่อมวลชนประชาชนทั่วไปซึ่งเป็นผู้เสียภาษีเป็นเจ้าของประเทศ
อ๋อ
อืม
หรือนักวิชาการควรจะให้ความสนใจนะครับดูว่าตัวพวกนี้นโยบายใหม่ๆที่เข้ามา
ครับ
อืม
มันไปช่วยนะครับให้เกิดการจ้างงานเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจตามที่เขาบอกไปกระตุ้นตลาดทุนหรือว่ามันเป็นการที่รัฐเสียสูญเสียรายได้
อืม
อืม
ครับ
ที่ควรจะได้รับเนื่องจากไปให้ค่าลดหย่อนมากเกินไป
อืม
อืม
พอมาดูว่าค่าลดหย่อนตัวนี้เป็นอย่างไรอีกสองส่วนก็อาจจะเป็นประกันสังคม
อืม
ครับ
หรือว่าเงินกู้ดอกเบี้ยซื้อบ้าน
ครับ
ลักษณะนั้น ตัวพึ่งพิงตามที่บอกนะครับเราลดหย่อนตัวเองลดหย่อนคู่สมรสตัวพวกนี้ลดลงนะครับคือค่าลดหย่อนตัวทั้งหมดนี้เพิ่มขึ้นแต่ละปีนะครับเราดูข้อมูลตั้งแต่สองห้าสี่เจ็ดถึงสองห้าห้าหนึ่ง
ครับ
อืม
ตัวค่าลดหย่อนตัวนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อืม
อืม
แต่ว่าสัดส่วนกลับลดลงครับสำหรับไอ้ตัวที่บอกตัวแรก
ครับ
คือลดหย่อนตัวเองลดหย่อนคู่สมรสตัวพวกนี้
สัดส่วนเทียบกับอะไรอาจารย์
ค่าลดหย่อนทั้งหมดครับจากเดิมปีสองห้าสี่เจ็ดเนี่ยจะลดหย่อนทั้งหมด
อ๋อ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นลดหย่อนตัวตัวที่บอกตัวแรกพึ่งพิงลักษณะนี้
ครับ
ลดลงไปเหลือ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
และแทนที่ด้วยอะไรครับแทนที่ด้วยตัวที่สองที่บอกก็คือตัวลักษณะ แอล ที เอฟ ไอ เอ็ม เอฟเบี้ยประกันชีวิต
อืม
อันนี้ลดหย่อนได้มากขึ้น
ลดหย่อนก็คือว่ามีลักษณะการขอลดหย่อนมากขึ้น
ทั้งตัวเงินแล้วก็สัดส่วนมากขึ้นทั้งสองด้าน
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งความหมายก็คือว่าภาครัฐก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการคืนภาษีมาก
อืม
ใช่ครับ
อืม
นะฮะ
เราจะสูญเสียรายได้ที่ควรจะได้รับจะมองในตรงนั้นก็ได้
อืม ครับ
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 ตอนนี้อาจารย์มองว่าอ้าวเอากองทุนพวกนี้อาจารย์มองว่าเป็นธรรมไหมล่ะ
ก็ต้องมาดูตามรายได้นะครับแล้วเราลองดูข้อมูลว่าถ้าลองแบ่งตามรายได้ดูเป็นยังไงสมมติเราเรียกคนมาสิบคนให้เข้าแถวกันคนรายได้น้อยสุดยืนแถวหน้าคน
อืม
อืม
สูงสุดอยู่แถวหลังก็เป็นลักษณะแบ่งเป็นสิบขั้น
ครับ
ถ้าเราบอกว่าคนเก้าล้านคนก็ลองดูจับเป็นเก้าแสนไล่ไปเรื่อยๆนี่ก็คือสิบขั้นรายได้
ครับ
อืม
ลองมาดูว่าคนรายได้น้อยสุดเขาจะลดหย่อนอะไรบ้าง
อืม
ก็ลดหย่อนลักษณะตามที่บอกตัวแรกก็คือเขาไม่ได้ไปซื้ออะไรกองทุนอะไรมากมายเขาก็ลดหย่อนตัวเขาเอง
ครับ
พอเขาลดหย่อนตัวเขาเองค่าลดหย่อนมากกว่าภาษีที่เขาจะเสียเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้เสียภาษี
อืม
อืม
ก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับถ้ารายได้น้อยก็ไม่ได้เสียภาษีภาษีควรจะเก็บจากคนที่มีความสามารถในการจ่าย
ครับ
อืม
ครับ
พอคนรายได้ระดับกลาง
อืม
คราวนี้พอเริ่มมีรายได้สูงขึ้นไปซื้อพวกกองทุนต่างๆก็แน่นอนว่าเขาสามารถลดหย่อนตัวของเขาเองด้วยนะครับคือค่าลดหย่อนตามทั่วไปและเขาสามารถลดหย่อนตัวลักษณะตัวที่สองก็คือ
อืม
แอล ที เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ ตัวพวกนี้ในการลงทุน
ครับ
แล้วคนรายได้สูงเป็นอย่างไร
ครับ
คนรายได้สูงเขาก็สามารถลดหย่อนตัวตัวที่บอกว่าซื้อ แอล ที เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ ได้มาก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นค่าลดหย่อนนี้มันสูงขึ้นเรื่อยๆตามรายได้มันจะดูเหมือนกับว่า ถ้าดูค่าลดหย่อนทั้งหมดมันก็ดูเหมือนเป็นธรรมนะครับที่ว่าค่าลดหย่อนคนรายได้สูงเขาลดหย่อนพูดถึงว่าค่าลดหย่อนนี้เขาลดลงตามรายได้คือคนรายได้น้อยเนี่ยสามารถลดหย่อนได้มาก
เพราะ
อืม
นะครับ
ว่าเสียภาษีน้อย
เสียภาษีน้อยรายได้น้อยเอาไปลดหย่อนซะหมด
ครับ
ครับ
นะครับคนรายได้สูงอาจจะภาษีมาก อาจจะต้องเสียภาษีมากเพราะลดหย่อนต่างๆแล้วก็ยังยังน้อยอยู่ยังต้องจ่ายภาษีอยู่นี่ก็ดูเหมือนเป็นธรรมนะครับว่าว่าลดหย่อนได้ได้ได้น้อยลงตามรายได้แต่พอมาดูตัวที่บอกว่าตัวซื้อ
อืม ครับ
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ดอกเบี้ยซื้อบ้านเบี้ยประกันชีวิตมันกลับสูงขึ้นตามรายได้
อืม
สามารถลดหย่อนได้มากขึ้นก็ก็ดูเหมือนว่าคนรายได้สูงก็เขาก็อยากดูแลตัวเขาเองตามเมื่อไปปลดเกษียณใช่ไหมครับเขาก็อยากจะซื้อตัวนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่าเราควรให้ความสนใจนะครับว่าข้อเสนอแนะก็คือเราควรจะมีความสนใจแล้วก็การศึกษาเพิ่มเติมถ้าปีหน้ามีนโยบายใหม่ๆเข้ามาจากภาครัฐอยากจะลดหย่อนภาษีได้มากขึ้น
อืม
อืม
มันเป็นยังไงครับมันจะ
คือน่าจะต้องศึกษาเพิ่มเติมว่ากลุ่มเนี้ยนะฮะที่เป็นผู้มีรายได้มากอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ต้องเสียภาษีมากแต่ว่ามีสิทธิ์ขอคืนภาษีเยอะ
อืม
จริงๆเป็นธรรมไหม
ครับ
ถ้าไปเทียบกับคนที่มีรายได้น้อยเสียภาษีน้อยขอคืนได้น้อย
ใช่เพราะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ว่าระบบภาษีที่เป็นธรรมน่าจะต้องเป็นระบบที่เรียกว่าก้าวหน้า
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมครับคือคนยิ่งมีรายได้มากยิ่งต้องเสียสัดส่วนมาก
คือคน ใช่
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับก็เป็นลักษณะนั้นว่ามันเกิดการกระจายรายได้หรือเปล่าในลักษณะนี้
อืม อืม
เออ
แต่ก็ลองดูมันก็มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าคนก็อยากกระตุ้นประเทศก็อยากกระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาลก็อยากกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนมาซื้อบ้านหรือว่าซื้อกองทุนระดมทุนในตลาดทุนแต่เราก็ต้องดูนะครับใน
ครับ อืม
ครับ
อนาคตถ้าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นข้อดีไหมหรือเป็นข้อเสียไหมเราต้องมองทั้งสองด้านครับ
คือพูดง่ายๆบางทีรัฐบาลเราใช้นโยบายภาษีเนี่ยนะครับเพื่อตอบปัญหาหลายๆปัญหา
เออใช่
ใช่ไหมฮะใช้นโยบายภาษีกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ก็มีใช่ไหมฮะใช้นโยบายภาษีอย่างที่อาจารย์ว่าเพื่อสร้างความเป็นธรรมก็มีใช่ไหมฮะ
ครับ
ฮะ
มันอาจจะหลายคำตอบ
ครับมันเป็นทั้งสองส่วนมันดีทั้งสองส่วนนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สร้างความเป็นธรรมแต่เราก็ต้อง ศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือ
อืม
หาจุดที่สมดุล
เปล่า ใช่ครับ
ครับ
นะฮะ
ในลักษณะนั้น
อืม
เห็น TDRI ก็ไปศึกษาเรื่องนี้เยอะเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ
มีมีข้อเสนอแนะอะไรที่นอกเหนือจากหนึ่งต้องศึกษาเพิ่มเติมว่าเป็นธรรมจริงหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
มีอะไรอีกไหมฮะอาจารย์
ก็คือเราก็เสนอว่าควรจะขยายฐานภาษี
ครับ
อย่างเก่าที่บอกว่ามีคนเสียภาษีจริงๆแค่ไม่ถึงหนึ่งในสี่ของ
อืม
อืม
คนที่มีรายได้คนทำงานทั้งประเทศ
ครับ อืม
เราก็ไม่อยากไปเก็บภาษีคนจนอันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เราเสนอแต่เราเสนอว่าควรจะขยายไหมคนที่เขามีรายได้เขามีกำลังพอจะจ่ายภาษี
อืม
อืม
ถ้าเขาไม่อยู่ในฐานภาษีเราจะไปตามเก็บเขาได้ไหม
อืมใช่ใช่
นั่นคือสิ่งที่เป็นธรรมเช่นเช่นกันใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ใช่ใช่
เราก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องไปเก็บคนกวาดถนนหรือคนขับแท็กซี่อะไร
อืม
อืม
ถ้าเกิดเขาว่าเขาไม่มีรายได้แต่ว่า
แม่ค้าข้าวหลามอะไรเงี้ยเนาะ
อ่า
แต่ผู้หวยใต้ดินเนี่ยเป็นไงนะ
อ่า
โอ้โห
อ่าครับในลักษณะนั้น
เออ โต๊ะบอล
อ่า
อะไรอย่างนั้นนะฮะหรือว่าธุรกิจบริการทั้งหลายที่เปิดเถื่อนๆกันนะ
ครับอืมครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อันนั้นก็ผิดกฎหมายสองอย่างเลยนะ
เออ
ภาษีไม่เสียอยู่แล้วล่ะแน่นอน
เออ นั่นน่ะทำยังไงใช่ไหมครับ
อ่า
ครับ
ได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะอาจารย์นะ
ครับก็ก็ทำให้รัฐมีรายได้เพิ่มขึ้นทีนี้
ครับ
เราก็ต้องการปกนโยบายต่างๆมากมายเช่นว่ารักษาสุขภาพหรืออะไรต่างๆถ้ารัฐไม่มีรายได้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้
อืม
เราก็มองดูประเทศพัฒนาแล้วเขามีงบประมาณมาใช้จ่ายมากมายเลยแต่เราลืมมองว่าเอ๊ะรัฐเราก็เก็บภาษีได้น้อยกว่าประเทศเขานะครับ
ครับ
ถ้าเราอยากมีนโยบายต่างๆมีสิ่งดีๆต่างๆในประเทศมากมายเราก็ต้องมองว่ารัฐควรจะเก็บภาษีมากขึ้นไหมหรือเอาเงินรายได้จากตรงไหนมา
ครับ ครับก็หวังว่าอาจารย์ TDRI จะไปศึกษาเรื่องพวกนี้ให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็เอามาเสนออ๋อสื่อมวลชนด้วยนะฮะ
หน้าที่สื่อมวลชนด้วยครับคอยติดตามครับ
ครับ
คุณผู้ชมฮะสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ครับผมครับ
เอาละครับขอบคุณอาจารย์นะฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าเราพักกันครู่เดียวนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาครับ